รักทางไกลส่งเงินให้ใช้ อยู่เมืองไทยนะคะมาเข้าปีที่3แล้วไว้ใจได้ขนาดไหนยาย ความไว้ใจเหรอ เรา เขาเรียกว่าเราอย่าระแวงมากจนเกินไปแล้วก็อย่าไว้ใจมากจนเกินไปนะคะทุกคน อยู่ด้วยกันก็ยัง เลิกลากันได้นะคะณขณะนี้ ให้นึกไปถึงทางที่ดีและความรับผิดชอบของเขาเขาส่งเงินให้ เราก็ต้องรู้จักเก็บจากเซฟเพราะ1เรายังไม่ได้แต่งงาน2เราก็ถือว่าโชคดีเขายังรับผิดชอบจ่ายให้เราได้ทุกเดือน การระแวงของเราเราอาจจะหยอดแย่ถามเธอรักฉันจริงไหม3 ปีแล้วทำไมไม่แต่งงาน อันเนี้ยมันต้องมามองประเด็นที่ตัวเองต้องการแบบไหนนะคะทุกคน หลายคนที่ ส่งเสียให้กัน <coughs> มาเป็น10 ปีเที่ยวไปเที่ยวมาหากันพอแต่งงานกันปั๊บ อยู่กันไม่ได้ก็มีนะคะแต่การแต่งงานเนาะมันก็เป็นข้อดีสมมติว่าเขาเสียหรือเป็นอะไรเราก็ได้ตามสิทธิอย่างน้อยก็เงินเดือนแม่ม่ายละอะสมบัติอย่าคิดไปไกลนะคะอย่างน้อยก็เงินเดือนแม่ม่ายจากเงินเสียภาษีต่อจากเงินเกษียณของผู้ชายเรามันก็เท่านั้นนะคะในจุดขั้นต้นก่อนเนาะเรื่องสมบัติมาตรฐานเนี่ยมันก็ไปอีกส่วนหนึ่งมันต้องมาดูระยะการแต่งงานและ เขาควบคุมไว้ยังไงนะคะอันนี้ฝากถึงสาวๆที่เมืองไทยเนาะ การว่าจะไว้ใจเขาได้แค่ไหน เราก็แฟร์ในตัวเราเลยอ่ะ อ้อนพูดเพราะปลอไปถ้าคิดเราอยากแต่งงานเราก็ถามเขาไปตรงๆว่าเธอมีฉันไว้เพียงแค่ เธอมาเมืองไทย ในช่วงจังหวะชีวิตของเธอเธอหวัง จะอยู่กับฉันตลอดไปไหมเพราะชีวิตอย่างเราเป็นผู้หญิงเนี่ย ความกลัวหรือความคิดระแวงของเราเนี่ยมีโอกาสพูดได้ทุกอย่างนะทุกคน ความมั่นใจ ขนาดไหนเธอจะดูแลฉันไปถึงไหนนะคะมันก็เป็นคำถามที่ถามออกไปได้แต่หนึ่งสิ่งก็คือรู้จักยอก่อน แล้วค่อยเก็บงานทีหลังก็คือ ฉันโชคดีนะมีเธอ ฉันมีความสุขมากตั้งแต่ชีวิตฉันมีเธอขึ้นมาขอบคุณนะ ฉันแอบกลัวนิดๆเพราะเราไม่มีหลักค้ำประกันให้กับตัวคุณไม่มีหลักค้ำประกันให้กับฉันเลย เพราะฉันก็ไม่ใช่เมียจดทะเบียนสมรสนะ ถ้าวันหนึ่งคุณไปแล้วหายไป แล้วไม่กลับมาฉันจะทำยังไง หรือคุณจะให้ความหวังฉันแบบไหนมันก็เป็นเรื่องที่ เราอยู่ ระยะเวลา3 ปีเข้า4 ปีเข้าเราก็ควรมีคำพูดเหล่านี้เพื่อกระตุ้นและให้เขาอธิบายออกมาถ้าเขาบอกว่าโอ้ฉันแต่งงานเธอไม่ได้ ฉันช่วยให้ได้แค่นี้ เนาะ ฉันส่งเสียให้เธอได้ดูแลเธอได้เท่านี้ฉันไปบ้าน ฉันก็ส่งให้เธอฉันมา เธอก็ดูแลฉัน เขาอาจจะมีเคสติดแต่งงาน เมียเก่าหรือไม่อยากรับผิดชอบตรงนั้นตรงนี้เราก็ต้องมาวัดและวัดอยู่ที่ใจว่าการแลกอยู่กับผู้ชายคนนี้ มันจะคุ้มไหม จะเสียเวลาเราไหม นะแต่ถ้าค่าเสียเวลามันคุ้มแล้วเรารู้จักเก็บ นะคะ เนาะมันก็ save ตัวเองได้ทุกคน จริงๆนี่แหละคือชีวิตอยากส่งกำลังใจให้กับทุกคนเอาแนวคิดข้อคิดความพึงพอใจของเรา นะคะ ที่เราอยู่เพราะอะไร คุ้มค่าไหมถ้าไม่เราก็เปิดใจคุยการคุยเนี่ยพี่ไม่กล้าไงหนูถ้าพูดออกไปเนี่ยหนูพี่ เขาอาจจะเทพี่เลยก็ได้ เราไม่ได้พูดเรื่องเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเราปรึกษาในแนวคิดข้อคิดว่าเขาให้ความหวังเรายังไง นะฮะ เนาะ ความหวังเรายังไงถ้าเขาไม่ให้เราก็ต้องเซฟในส่วนที่เขาให้ แต่ถ้าเขาคิดจะเลิกไปเพียงแค่เราถามแค่นั้นก็ความหมายเขาก็ไม่ได้ฟิกกับเราอยู่แล้วก็จบ เลิกเร็วยิ่งดีเพราะชีวิตเราจะได้เริ่มต้นใหม่การได้อ่านหนังสือฝรั่งแล้วยายจ๋าพูดเสมอนะคะพี่ๆทุกคนจุดเริ่มต้นยังไม่เป็น ของเรา 100% ก็คือยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะเราก็ไม่มีสิทธิ์หึงหวงเขา เขาก็มีสิทธิ์เลือกถ้าวันหนึ่งเขาเหนื่อยหน่ายหรือเขาจะเปลี่ยนไปมันก็ง่ายกว่าการจดทะเบียนสมรสสำหรับผู้ชาย นะคะแต่ถ้าจดทะเบียนสมรสมันก็ต้องไปตามลายลักษณ์หลักฐานใช่ว่า จดทะเบียนสมรสเขาจะทิ้งเราไม่ได้ มันก็เหมือนกันถ้าถึงเวลาหมดรักนะคะเราต้องมาเน้นความพอใจในสิ่งที่เราได้และความรับผิดชอบของเขาที่มีให้กับเรา จริงๆพินิจพิจารณาเอานะคะก็ขอเป็นกำลังใจเราเป็นเมียนอนคุย ออนได้ สงสัยอะไรถามได้อย่าเก็บไว้ค้างคาใจ จนให้เรามีความรู้สึกแย่ รู้จักพูดมันไม่ใช่เรื่องผิดการที่ระแวงระวังยิ่งสามีเป็นฝรั่งเธอเนื้อหอม เราอยู่กันมา3 ปีแล้วใจฉันก็อยากแต่งงานเพราะฉันอยากได้เธอเป็นผัวที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะเราก็พูดได้กลัวกลัวเธอไปแอบจดกับใครแล้วฉันจะเสียเธอไป โดยที่ ฉันไม่รู้ตัวนะคะมันก็เป็นเรื่องเล่าเรื่องอย่างเชิงเรื่องพูดเรื่องคุยหยิกแกมหยอกให้เขารู้สึกตื่นเต้นให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเมียฉันรักฉันนั้นเนี่ยเมียฉันห่วงฉัน กระปี้กระเป๋านั่นคือเขามีความรู้สึกตื่นเต้นในตัวเขาด้วยนะคะแต่ถ้าเขาไม่มีความรู้สึกอะไรเราก็ต้องมาพิจารณาตัวเองทุกคน ทุกอย่าง เคลียร์ด้วยใจ เอาจริงๆฝรั่งนะไม่อุบอิบหรอก นะเขาไม่มาพูดกระจุกกระจิกอย่างเรา ไม่ใช่เป็นคนช่างพูดต้องบอกอย่างนี้ ถ้าเราถามเขาก็จะตอบ เคลียร์คำตอบของเรา อันนี้มองแบบนี้ส่วนมากนะฝรั่งเนี่ยเขาจะฉะฉานในความคิดของเขานะคะถ้าไม่ใช่เขาก็จะพังออกไปเลยเนาะเพราะฉะนั้นอย่ากลัว นะยิ่งถ้าเกิดว่าเราคิดว่ามันเสียเวลาแล้วมันไม่คุ้ม เรายิ่งต้องพูด เพื่อเราจะได้เลือก ได้ว่าเราจะอยู่ต่อ หรือจะเปลี่ยนแปลงกับคู่ชีวิตของเราณขณะนี้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจเนาะ3 ปีนี้ก็ถือว่านานอย่าลืมนะช่วงโปรโมชั่น 1 2 3 เข้า 4 เข้า 5 เริ่มจะเบื่อแล้วนะทุกคนผูกมัดด้วยความดี แต่บางทีก็ให้คิดบางทีเนี่ยผูกมัดเราไว้เพื่อเป็น Holiday Girlfriend ถูกๆ ไม่ต้องไปเสียค่าเช่าโรงแรม ไม่ต้องอะไรมากมาย มีคนดูแลเหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็มี เพราะฉะนั้นก็ลองพินิจพิจารณาเอานะคะทุกคน ขอเป็นกำลังใจเนาะอย่าไปวิตกจนเกินไปจงมั่นใจในความดีของตัวเอง เราดูแลเขาแบบไหน เราก็ดูแลแบบนั้น แต่หนึ่งสิ่งสำคัญ อย่าดูแลเขาให้สบายจนเกินไปนะคะอย่าให้เขาเลือกเรา เพราะเพียงแค่เราเอาใจเขาทุกอย่างถูกใจเขาทุกอย่าง เราต้องอดต้องทน เพียงแค่เงิน เท่านั้นนั่นมันจะเป็นคู่ชีวิตเราไปไม่ได้อย่างยาวนานนะคะ ถ้าวันไหนเราเหนื่อยเราล้า พอเราได้ไปทะเบียนสมรสโอ้ฉันเมียเป็นเมียตัวตนแล้ว ฉันขอเป็นตัวตนที่แท้จริงก็ไม่ได้ นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในสถานะเป็นแฟน แต่ใช้เป็นนิสัยเรานะคะเขาชอบในแบบที่เราเป็นกล้าพูดกล้าทำกล้าแสดงออก มีความมั่นใจสูง ให้เขากลัวเขาไว้ว่าเราจะทิ้งเขา อย่าให้เขามีความรู้สึกว่า เราไม่กล้าทิ้งเขา เราขาดเขาไม่ได้ นะ มีเขาเราสบาย จริงอยู่คำนี้อยู่ในใจ แต่เราต้องรู้จัก พูด ให้มีเกียรติและศักดิ์ศรีของตัวเองให้เหนือความคิดของเขาบ้างเล็กๆน้อยๆหยิกแกมหยอก แย่นะ เพื่อในสิ่งที่ เป็นคุณค่าของตัวเองสำหรับผัวเมียเอาตรงๆ มั่นใจเกินไปก็ไม่ได้นะคะแต่ถ้าแบบ ขาดความมั่นใจจนไม่กล้าพูดอะไรก็ไม่ได้นะคะ วัดด้วยหัวใจอย่ามโนไม่ต้องคิดไปคนเดียว เคลียร์ได้คุยได้ทุกกรณี ยายจ๋าเชื่อแบบนั้นสำหรับนิสัยฝรั่งที่อยู่ด้วยกันมาแล้วก็สัมผัส ถ้าเขาไม่พอใจเขาจะพังเลย มีแต่คนไทยเราเนี่ยชอบมโนชอบคิดเองชอบน้อยใจนะคะชอบให้ มองให้ผู้ชายคิดตามแล้วหยิบยื่นให้ยาก เพราะทุกอย่างสำหรับยายจ๋ากับสามีนี้ ทุกอย่างที่ยายจ๋าได้กับสามี มาจากคำพูดของตัวเองทางนั้น อันไหนไม่พูดไม่ได้หรอกพี่น้องคะ เพราะเขาเคยพูดเสมอว่า ฉันอ่านความคิดเธอไม่ออก ถ้าเธออยากได้อะไรหรือว่าอะไร เธอก็บอกมาตรงๆ เพราะหลังจากนั้นว้ายบอกเลยพังๆ มีได้บ้างเสียบ้างนะ <laughs> แต่ก็อย่าคิดว่ามันต้องได้ทั้งหมด นะ แต่มันต้องได้บ้าง ถ้าอยู่แล้วไม่ได้อะไรเลย ก็ไม่ต้องเสียเวลาอยู่ถ้าอยู่แล้วเงินเดือนที่เขาให้10,000อย่างเงี้ย ถ้าเราบอกเราไม่คุ้ม ทำงานได้มากกว่า หรือว่าหาใหม่ได้ดีกว่า เราก็ตัดสินใจเลย เอาความรู้สึกของตัวเอง มันต้องอยู่แล้วมีความสุขด้วยนะคะไม่ได้อยู่แล้วมานั่งคิดมโนรอหวัง ซื้อใจเอาความดีไม่พูด เดี๋ยวเขาดูเอง เดี๋ยวเขารู้เอง เดี๋ยวเขาตัดสินใจให้เอง น้อยคนนะ1% เลยเอาที่ได้ ถามว่ามีไหมมี แต่มันจะเป็นเราไหมอะเพราะฉะนั้นเราจัดแจงเลยดีกว่า บวกลบคูณหาร ได้บ้างเสียบ้าง ดีกว่าไม่ได้เลยพี่น้องคะ <laughs> แบบนี้นะคะ ขอเป็นกำลังใจเนาะ